สวัสดีครับน้านาย family ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม เอานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับน้านายจะพา ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาชม การเตรียมความพร้อมนะครับในการแห่เทียนพรรษานะครับประจำปีหกเจ็ดนะครับผมตอนนี้ บรรดา ช้าง ทุกเชือกนะครับก็มาเตรียมพร้อม standby นะครับรอขบวน แห่แล้วนะครับนี่มากันเยอะและพร้อมด้วยทีมงานคุณภาพครับผม จาก ศูนย์โคตรศึกษาครับโครงการโลกของช้างเรานะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ครับทีมงานคุณภาพเรามาแล้ว ช้างเราก็มาแล้วนะครับปีนี้อากาศไม่ร้อนครับอากาศเย็นสบายครับ เป็นฟ้าครึ้มฝนครับวันนี้ วันนี้จะเหมือนกับปีที่แล้วหรือเปล่านะครับปีที่แล้วฝนตกนะในช่วงขบวนแห่นะครับในช่วงขบวนแห่ เริ่มนะวันนี้มีช่องไลฟ์สดเยอะแยะเลยนะครับก็ ชมกันสดๆไปแล้วก็ชมคลิปกันบ้างนะครับเบื้องหลังของการทำงาน ก่อนที่จะเริ่มทำขบวนเนี่ยขบวนเนี่ยเราต้องเตรียมพร้อมอะไรกันบ้างตอนนี้ ขบวนของนางรงนางลำยังไม่มาครับผมแต่ขบวนช้างของเรา standby รอแล้วนะครับนี่เราอยู่ที่ค่ายทหารนะครับค่ายวีรวัฒน์โยธินนะครับจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับนี่ นี่ครับบริเวณพักของช้างนะครับ นี่ฮะรูปหล่อนะฮะ อยู่ฝั่งนี้เลยชื่ออะไรกันบ้างก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับผม อ่าก็ไม่บอกนะครับว่าชื่ออะไรครับให้ทุกท่านทายเอาเองนะโอ้โห เอฟ ซี ช้างนี่รู้หมดแล้วเชือกไหนชื่ออะไรนะครับอย่างนี้เนี่ยคือเอกสิทธิ์ป๋องนะครับ น้องอาร์ม ไฟอาร์มนะครับอ่าเชือกนี้นะเอ้ยชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้เลย นี่ อ่าฝั่งนู้นก็
ตัวนี้นะเอาเงิน
เนี่ย
เออเอกสิทธิ์
อันนี้อะไร เชือกนี้
เงิน
เงินบ่โอ้เงินเงินครับเงิน
แมน
เงินเอกสิทธิ์ป๋องอาร์ม
เอกสิทธิ์ของอ้าม ตัวไหนยังนอก
อะไรน้ำเพชรหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่นะเพชรบอลไม่ได้เลย แล้วโอ้ย ขนาดที่เห็น
เดี๋ยวพาชมบรรยากาศครับผมก็ไม่บรรยายเยอะเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเราไปชมพระเอก อ่าช่องน้าหน่ายกันก่อนนะว่าอยู่ตรงไหนบ้างครับผม นี่ก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับผมทองผาภูมิมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาเยอะแยะเลย เดี๋ยวเก็บบรรยากาศเก็บบรรยากาศให้ให้ให้กับ ท่านผู้ชมได้ชมกับบรรยากาศเตรียมความพร้อมของช้างเรานะครับผม นี่โอ้ นี่ก็เป็นแอดมินนะครับเป็น ยูทูบเบอร์ครับผมเตรียมเปิดกล้องแล้วนะครับเปิด เปิดกล้องนะครับเป็นเปิดกล้องแล้วครับนี่จากช่องอะไรครับผม ช่อง
ทางน้องขวัญ family จ้า
ฟังน้องขวัญเพลงมาลี่นะคะ น้องขวัญเพลง สมนึกครับมาแล้วงายาวมากครับผมโอ้ นู่น ลีโอคือเบียร์ฮะ <laughs> ลีโอไม่ใช่ชื่อช้างนะครับผมควานหมางครับนี่ นี่ควานช้าง ควานหมาง นี่นะ อบจครับผม <laughs> ไม่มีนะเดี๋ยวว่าอยู่ไหนเอ่ยเนาะ ตอนนี้เราเจอแล้วครับ เรามาเจอแล้วครับตอนนี้ เรามาเจอ เอฟ ซี ของดาวมงคลแล้วครับตอนนี้ นั่งอยู่ทางนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับจุงกาครับนี่เป็น เอฟ ซี ของดาวมงคลครับผมทางนี้ครับผมนี่ ส่วนนี้ก็ น้องดาวครับผมนี่น้องดาวน้องดาว นี่ดาวมาแล้วน้องดาวมาแล้วเอา ลายพญานาคไม่ไม่รู้บอกลายพญานาค เออ โอ้เอา ได้ติ๊บไปแล้ว
พญานาค
โอ้ยเนาะ
พี่ต้นมาแล้วนั่น
พญานาคว่ามังกร ลายผ้าไหมพญานาคอย่างสวยครับ ราคาชุดไม่ต้องพูดถึงนะครับผม อลังการ นี่เอา เบิ้งครับเบิ้งทหารครับ สวัสดีครับผมทหารคุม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  องครักษ์ปะโอ้ยองครักษ์พิทักษ์ดาวมงคล
ตุตะน่ารัก
อืมเอาเอาเอาว่ากันไปพี่น้องเอา
โตแล้วเป็นสาวแล้วไม่ไปหาดาวสักที
นี่ ดาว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 นี่คือน้องดาวของแท้ของแท้ <laughs> ของแท้ของแท้ เอายำก่อนเลย อะไรนะ อำน้อยอำน้อยน้อย เน่งเรียก เน่งเรียก อ่ะให้ดูความน่ารักสดใสของดาวกันไปก่อนนะครับสำหรับ ท่านที่ ชมคลิปของ ช่องน้านาย family ครับวันนี้ ได้เจอพระเอกพระเอกช่องพระเอกช่องพระเอกช่อง พระเอกช่องนี้ก็มีผู้ติดตามเยอะนะหนู อันนี้เป็นทีมงานของพลายดาวมงคลนะ อืม ทางนั้นก็น่าจะคึกคักดูนะ ฝั่งนู้นก็เรียงแถวให้อ่านักท่องเที่ยวนะครับมา ถ่ายรูปกันนะครับ อ่านี่
ดาวยานหน่อย
<laughs> อ่ะอ่ะกอดดูกอด
แล้วก็ดาวก็จะปล่อย จะไม่ให้ดาวเด็กจับกลัวเด็ก ดาวกลัวเด็กไม่ได้
อ่าพระบายสมนึกมาแล้วนี่ครับเมื่อกี้ไปแอบแอบอยู่ตอนนี้เดินมาแล้วครับ ไอ้เฮียหมูออกห่างๆหน่อย <laughs> มาเรื่อยๆครับตอนนี้นักแสดง นะครับแล้วก็ช้างของเรามาเรื่อยๆครับอันนี้เป็นทีมของนักแสดงนะครับ ทองคำทองแท่งครับนี่พายทองคำทองแท่งน้องรัชตานู้นอยู่ทางนู้น นี่ฮะแต่งตัวน้องบ่อพลอยครับนี่บ่อพลอยบ่อพลอย น้องบ่อพลอยน้อง สุเอ่อน้องยอดน้องยอดทองน้องยอดทองน้องยอดทอง ฝั่งนี้อะไรเนาะเดี๋ยวดูฝั่ง น้อง สงกรานต์ก็มาสงกรานต์
โอ้ยเอาหัวลานใส่
อ๋อนำโชคครับนำโชคอ่ะนี่นำโชคนะครับผม
ไปหมดเลย
ยังล่ะอะไร
มาแต่บ่ได้ใส่หมวกลูกลูกตั้งแต่ใส่แว่นตาดำตั้งหมด
จำบ่ได้บ่หัวหน้าอ
บ่บ่เห็นหน้าบ่เห็นโหีมเลยบ่เห็นตะเวนเลย
เอ๊ะเนาะคนหน้าตาดีซำนี้ยัง
ไปน้ำสางเลยขาดำหมดไปหมดเลย
อืมหูจักบ่เขา
เขามาถอดออกหมวกก็คืออยู่หัวลาน จำได้ถึงหัวลานนี่จำบ่ง่าย
ไหน อืม ส่งสัญลักษณ์อะไรให้กันครับ
สร้างมือเขาเบามาก
<laughs> หูจักโอเคนะ
คือที่สร้างเขาได้บักหนีนะ
สร้างหูจักโอเคนำเลย
สร้างเจ้าของเบามากเนี่ยเอ้ยที่ได้สร้างเขา
อยากขี่จ้างเขาได้ยินข่าวว่าเขาดังเลยอยาก
เนี่ย ท่านนี่ก็ก้องเกษตรมันเลย
เนาะ
โอ้ยแมนแมนมันสร้างดอกเขาไปสิ
มาตัดกระโดดมาลองที่หลัก
เอา เกี่ยวกันบ่เนาะบ้านนี้เอ้ย
ได้
<laughs> อ่ะ มาหาดาวมาหาดาวแล้ว
อันนี้บ่แม่นเจ้าของรถ
เอฟ ซี ดาวเยอะเอฟ
นั่นนั่นนั่น
ซีดาวเยอะ
ปา
นี
ดสวัสดี่ค่ะ
โอ้
ไปนับไปเดี๋ยวสีไฟเลยเด้อสีแดง
โอ้ โอ้โอ
เอาเอานั่น
ต้องเห็นนะสีไฟ
้
นั่นนั่นอย่าไปทางเพิ่นว่ะ
ใบแดงสีใบแล้วเพิ่นว่าใบแดงสีใบแล้ว
เนี่ยเราไปสองสักหน่อยไปสอง
นั่นเอาบัดนี้เพิ่นนับหมดแล้วได้
โอ้ย
โอ้ฝ่ายบัญชีนับ
กระเป๋าคือบ่ขาดนะกระเป๋ากางเกงกระเป๋าเสื้อน่ะแม่
ฝ่ายบัญชีเขานับหมดแล้ว ฝ่ายบัญชีนับหมดแล้วออกเท่าไหร่อยู่เท่าไหร่
มึงเปียกคักแท้มื้อนี้มึงเปียกคักแท้
อ๋อบ่เปียกดอกมื้อนี้บ่ฝนดอก
บ้านแน่ไม่
บ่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 อย่าว่าทั่วทิศทั่วแดน <laughs> มันบ่ตกดอก
ไปอยู่น้ำรถเด้อข่อย
มันเทินตกอยู่นะ
มันมากระทบตกที่ไหน คือเขา
บ่ได้เลย
ตามึงตาพึ่ง เออ
ดู เดี๋ยวรอนางรำก่อนดีนะนางรำเขาตั้งขบวนเขาจะ
ว่างว่าพี่น้องนะจำดูตาเบิ่งคนดูบนจุดดูเนื้อแสดงเสร็จอ่ารอบบ่ายทางแสดงอีกส่วนหนึ่งก็มาอีกส่วนหนึ่งยังมา
นางรำเขาจะเริ่ม
ดูเนี่ยเนาะ
อ๋อเราจะ ตบขาแล้วเปาะแปะเปาะแปะ ชมเบื้องหลังก่อนขบวนจะเริ่มนะครับผมว่า อ่าพี่น้องช้างของเราทำอะไรบ้างนะตอนนี้ก็ ยืน กินยงกินหญ้าครับกินต้นสับปะรดกันแบบชิวๆกันก่อนครับ เดินสบายๆครับเพราะว่าอากาศวันนี้ไม่ร้อนครับ ทุกปีเราจะรอตั้งแต่บ่ายโมงบ่ายสองอากาศก็ร้อนนะครับแต่ปีนี้ก็ออกช้าหน่อย ไม่ต้องรอนานครับมาช่วงบ่ายสามโมงครับผมออกมาช่วงบ่ายสามโมงก็ อากาศเย็นสบาย อากาศเย็นสบาย <laughs> นี่เอาเอา เอา เอามาแล้วตุ้มๆมาแล้วก็เป็นสัญญาณบอกว่าเตรียมความพร้อม
เอาคอมเมนเดอร์
อ่า เดี๋ยวดูต่อดูต่อ นี่ ให้ชมคลิปแค่คร่าวๆนะครับ คลิปคร่าวๆเอ้าทางพุนเขาถ่ายรูป เหลือเราไม่ได้ถ่ายรูป โอ้ยไม่เอิญเนี่ยไม่เอิญเนี่ยโอ้ยเนาะ พร้อมแล้วครับ พรุ่งนี้ก็พร้อมก็ได้ครับ ใช่
แมว
ตาเบี้ยว ทีมงานรอรอครับอยู่ฝั่งนี้เรียงแถวรอให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชม กับบารมีของช้างพลายแต่ละเชือกนะครับ
เอาน้ำกินก่อน
อยู่ฝั่งนี้ เห็นไหม โอเค เห็นไหม นี่ไอ้ปัดเอาไปวางแล้วไหมเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ทางนี้หรือเปล่า
นะ
อยู่กับพี่นายหรืออยู่กับลุงพล
เดี๋ยวดูดูก่อน
ตอนนี้เปล่า
อยู่กับเฮียพลลุงพลบอก ถามสิอยู่กับลุงพลหรือเปล่า
อยู่กับลุงพลหรือเปล่า
เมื่อกี้ไปไปเปิดเอาน้ำเลย ผมเจอรถแฟรงค์ เออ อยู่ไหมอ่ะ โอ้ยอยู่นี่ นี่นี่กระเป๋าเนี่ย ดูแต่กระเป๋าข้างๆไม่ได้ดูกระเป๋า
มันจะใส่กระเป๋าไร
อ๋อเยอะเกิน อ่าครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็ถ่ายรูปถ่ายภาพกันก่อนเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ของเราเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกหนึ่งปีจะมีอยู่ครั้งเดียวฝั่งทางนู้นฝนตกแล้ว ฝั่งนี้ยังไม่ตกไม่เป็นไรปีนี้จะไม่ตกครับผมปีนี้ จะแห่แบบสบายๆครับกับมหกรรม แห่เทียนพรรษา ช้างจังหวัดสุรินทร์นี่ ยอดยอดเลย อ่าได้ให้ทุกท่านได้ชื่นชมบารมีของช้าง ทุกๆเชือกนะครับ ในงาน แห่เทียนพรรษานะครับ นะปีหกเจ็ดนะครับปีนี้นะครับได้เห็นช้าง พังช้างพลายแล้วก็ช้างสีดอนะครับบารมีชื่นชม ครับกันหลายๆเชือกนะครับผม นี่ฝั่งนี้หล่อๆเลยฮะ เดินเรียงแถวยาวให้ นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปถ่ายภาพ ส่วนน้องดาวเราก็อยู่ฝั่งปูน น้องดาวอยู่ฝั่งปูนน้องดาวอยู่ฝั่งนู่น แล้วทีมนักแสดงก็อยู่ฝั่งนี้นะครับนี่อยู่ใกล้ๆตรงนี้เลย โอ้นักท่องเที่ยวก็เริ่มเยอะแล้วครับตอนนี้อ่ะ ต่อไปก็เริ่มปฏิบัติหน้าที่แล้วนะครับผม เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จัดช้างจัดเป็นกระบวนกระบวนนะช่วงจัดช้างก็ไม่ได้ลงคลิปให้ชมนะ ช่วงจัดช้างก็ไม่ได้ลงคลิปให้ชมนะครับก็ชมทางไลฟ์สดของของของช่องแต่ละช่องช้างเลยครับผมนี่ไลฟ์สดด้วยนะครับผมอ่า อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับช่องน้านายด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ นะครับพี่น้องช้างของเรานะครับอ่ะแล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมขอบารมีพระครูประกรรมคุ้มครอง ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของน้านายนะครับผม สวัสดีครับ